ระหว่างตอนนี้เราก็จะถ่ายเด็กสองคนที่กำลังเล่นตะกร้อคานก็เป็นเหมือนเดิมครับ ที่ผมเคยออกไปแล้วนะครับ ก็ไปเปิดดูกันได้ ก็นี่สำหรับก็เขากำลังจะเสิร์ฟอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ เริ่ม 1-0ไปแล้วครับ วิ่งตามบอลไปได้ตะกร้อสีเสื้อสีฟ้าโหดอยู่ นั่งเตะแล้วครับ เสิร์ฟ โอ้โห ไม่ลงครับ 1-1ครับ ไอ้นี่ใช้ท่าพิสดารครับ ลงครับ
ไหน
2-1มันใช้อีกแล้ว 3-1ไปแล้วครับ ไอ้เหี้ยนี่จะแพ้อยู่แล้ว ลงไปได้ เสิร์ฟไปอีกแล้ว ออกครับ 3-2ครับ
3-2ครับ
เสิร์ฟไปแล้วลงไปแล้วครับ 3-3เท่าไปแล้ว ไปเก็บบอลในอ้วน คนถ่ายก็เป็นผมครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิม มาดูแค่นี้กันเสิร์ฟน่าจะโหดอยู่ เสิร์ฟไปแล้วลงพลิกเน็ตไปอย่างสวยงาม เดินไปเก็บไอ้อ้วน
มันไปเก็บมันดำอ่ะ
โจตอกส้นไม่โดนครับ โอ้เต็มเต็มเด็กคนนี้บอกแล้วอย่าฝางไอ้โง่ นี่ก็เดินลงไปเก็บบอล เสิร์ฟลงไปอีกแล้วครับ เรียบร้อยครับ ขอจบวิดีโอไปแค่นี้ครับ